สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ประกาศ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ไปแล้วครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชม FC แฟนช่องถูกสลาก กินแบ่ง รัฐบาลงวดนี้กันหรือเปล่านะครับ ผลสลากนะครับก็นะครับ รางวัลที่ 1ก็501272ครับเลขท้าย2ตัว18เลขหน้า3ตัวครั้งที่1 306ครั้งที่2 018เลขท้าย3ตัวครั้งที่1 498ครั้งที่2 129นี่แหละครับผล ประกาศก็นำมาฝากให้ท่านผู้ชม แฟนช่องได้ดูนะครับวันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นชุดเลขดับโกสัมพีดับล่างอาจารย์ท่านเนตรนะครับ ดับ ของอาจารย์แอชนะภูลดับล่างหวย รัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับดับคนรวยช่วยคนจนนะครับก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าจะมีตัวเลขอะไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาเริ่มต้นที่ชุดแรกเลยนะครับเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับตามสูตรได้7นะครับปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ7มาหลัก10นะครับสูตรนี้ผิดค่อนข้างบ่อยนะครับบางครั้งก็ผิด2งวดซ้อนกันอย่างนี้ก็มีนะครับการนำสูตรนี้ไปใช้ก็ต้อง ระวังกันสักหน่อยนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาให้8ดับนะครับก็ยังผ่านนะครับยังคง ผ่านอยู่นะครับสูตรนี้ มาดูสูตรนี้ครับสูตรชุดตัวเลขดับล่างนะครับ2สูตร ให้7กับ5นะครับดับล่างงวดที่ผ่านมาก็ปรากฏว่า2สูตรนี้ก็ยังคงผ่านอยู่นะครับ สำหรับงวดนี้ครับ16 พฤษภาคม 2564 ครับ เลขดับ10หน่วยล่างนะครับ2สูตรนี้ ได้ตัวเลขดังนี้นะครับสูตรที่1ดับ10หน่วยล่างคือเลข2นะครับส่วนสูตรที่2ดับ10หน่วยล่างคือเลข4นะครับก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับสูตรนี้ทั้ง2สูตรเลย มาดูสูตรนี้กันต่อครับเลขดับ10หน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมา8นะครับให้8ก็ดับจริงๆครับงวดนี้10หน่วยบน ให้6นะครับเป็นชุดตัวเลขดับหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่นั้นก็ต้องรอลุ้น กันในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับทุกสูตรให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับหลังที่ จากที่งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็ทำตามสูตรให้ดูอีกเช่นเคยแหละครับดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนสูตรนี้ งวดนี้ได้เลข6นะครับไม่มา110หน่วยบนนะครับ ดูอีกชุดหนึ่งครับถ้าใครชื่นชอบผลงานตัวหนังสือสีแดง สีน้ำเงินบนกระดาษสีขาวนี่นะครับนี่ครับงวดนี้ก็ได้6นะครับได้6เหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้8เหมือนกัน ก็สูตรเดียวกันนะครับ ทางช่องก็ลงไปตามสูตรนะครับคนที่ดูตั้งแต่แรกก็จะรู้นะครับว่าทางช่องแจกสูตรแจกวิธีทำไปแล้วนะครับก็ช่วยๆกันดูนะครับบางครั้งบางทีหยิบชุดตัวเลขเปรียบเทียบมาผิด นะครับก็ต้องช่วยกันดูแล้วกันนะครับ ผิดถูกขออภัย มาดูอีกชุดหนึ่งครับเป็นดับ หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับ วันนี้ก็ได้2กับ4เหมือนกันครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูร่วมกับเจ้าอื่นๆดูนะครับว่าจะได้ชุดตัวเลขเหมือนหรือต่างกันครับถ้ายิ่งเหมือนกันทุกเจ้าความน่าจะเป็นที่มันจะดับจริงๆก็มีความเป็นไปได้สูงครับ มาตามต่อกันกับชุดนี้ครับดับล่างสายแข็งของอาจารย์ธเนศนะครับ หมวด2พฤษภาคมที่ผ่านมาให้0กับ4นะครับเป็นชุดตัวเลขดับ ก็ปรากฏว่าดับจริงๆครับ2ตัวท้ายออก18นะครับไม่มี0กับ4งวดนี้16พฤษภาคม2564ดับ ล่างสายแข็งอาจารย์ธเนศให้ดับ4กับ8นะครับไม่มา10หน่วยล่างงวด16พฤษภาคมนี้ ดูหน้าตาอาจารย์ธเนศกันบ้างนะครับว่าเป็นหน้าตายังไงนี่นะครับหน้าตาของอาจารย์ธเนศ นะครับ ก็ โพสต์เลขดับนะครับพร้อมรูป ประจำตัวนะครับดับล่างอาจารย์ธเนศ4กับ8งวดนี้ มาดูเลขดับทุกหลักล่างปี64ของแอดคน2แผ่นดินดับคนรวยช่วยคนจนครับงวดที่ผ่านมาให้2ดับล่างนะครับดับทุกหลักก็ดับจริงๆครับงวดนี้16พฤษภาคม2564ดับ คนรวยช่วยคนจนให้4นะครับเป็นชุดตัวเลขดับงวด16พฤษภาคม2564มาดูชุดตัวเลขดับล่างของหวย รัฐบาลเพชรบูรณ์กันบ้างครับงวดนี้ ให้4นะครับเป็นชุดตัวเลขดับล่างงวดที่ผ่านมาให้5ดับล่างนะครับสูตรนี้ก็ยังผ่านอยู่ครับ ให้มา85งวดแล้วนะครับยังไม่ผิดสักงวดนะครับงวดนี้งวดที่86นะครับ ในสูตรของเลขดับล่างหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ครับสูตรนี้ได้เลข4นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง มาดูเลขดับล่างของแอดชนะปูนกันบ้างครับ งวดนี้ให้ เลขดับล่างนะครับ10หน่วยล่างไม่มาคือชุดตัวเลข8นะครับ8ไม่มา10หน่วยล่าง ส่วนชุดนี้เป็นผลงานงวดที่ผ่านมานะครับของแอดชนะพูนครับงวด2พฤษภานะครับ เลขดับล่างให้เลข3ก็ปรากฏว่าดับจริงๆครับผลรางวัลมันออก18กับ3ไม่มา ก่อนหน้านั้น16เมษาก็ให้2ดับล่างนะครับ2ก็ไม่มาครับผล2ตัวล่างออก56นะครับ2งวดที่ผ่านมานี่ก็ยืนยันได้ว่าสูตรของแอดชนะภูลนี่เดินดีมาต่อเนื่อง อยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นชุดตัวเลขดับ ล่าง นำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นี้ ให้ดูเป็นแนวทางแต่เนิ่นๆนะครับแล้วค่อยไปดูเจ้าอื่นประกบดูครับ และก็อย่าลืมดูชุดตัวเลขเด่นประกอบกันอีกชุดนะครับถ้าเลขเด่นชนเลขดับนะครับก็อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งเลข เด่นด้วยนะครับหรือถ้าท่านมีตัวเลขในใจที่ท่านชอบอยู่แล้วก็อย่าตัดทิ้งไปเสียเลยครับ หรือไม่ถ้าเลขในใจที่ท่านมันตรงกับชุดตัวเลขดับก็ ให้ยั้งมือไว้นะครับ อย่าทุ่มจนเกินไปนะครับบางครั้งบางทีเลขดับก็ดับจริงๆนะครับก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ครับมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่อไปที่ทางช่องจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย นี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ